คือข้าวกล้องน้ำขวดนึงเลยนะครับนะแล้วก็นะ
แจกนะครับ กลับบ้านได้เลย ตั้งโลท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับท่านกำลังเดินทางแต่ตอนนี้น้องสรรเพชญแกไปก่อนนะครับ
น้ำเลยค่ะ
ครับเดินตามมือนะครับตามระยะห่าง1 เมตรตามกลวยเลยครับกับผม นะครับพี่น้องมาจอดรถ มาแจกข้าวกับพี่น้องชุมชนพาณิชย์พี่น้องชุมชนใกล้เคียงนะครับ ใส่แมสมาด้วยนะครับ ใส่แมสมาด้วยนะครับพาแมสมาด้วยนะครับ
ไปกับไป
ครับพี่น้องล้างมือถึงหลับเลยครับหยิบข้าวกองน้ำขวดนะครับน้องสรรเพชญ
ไปเลยไปฮะนู่นเลยครับ
บุญญามณีน้องมาบริการพี่น้องถึงทีแล้วครับถึงชุมชนนะครับ ครับ
ไปดูก่อนนู่น
วันนี้นะครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
น้องเว้นระยะห่างนะครับตามกลวยนะครับดูตามกลวยพี่น้องบัตรเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็อยู่ในห้างนะครับ อย่าขวางทางสักเลยที่ข้างในเลยข้างในนะครับใกล้เคียงนะครับ เราไม่เคยทิ้งพี่น้องชุมชนนะครับ
หยิบน้ำเลยครับ
พี่น้อง เรามาบริการถึงที่นะครับถึงชุมชนนะครับเราไม่ต้องเอาที่ถึงจุดใดจุดใดเรามาบริการถึงชุมชนเลยครับแค่พี่น้อง มันอันตรายนะครับเรามาถึงเรากลับเลยนะครับ
หยิบน้ำเลยค่ะ
ครับใช่ครับนิดนึงครับระยะ1 เมตรมีอสมประจำชุมชนนะครับเขาดูแลเราอยู่ครับ
น้ำมาน้ำ น้าแดง น้าแดงน้าแดงลบข้างๆก็ได้เดี๋ยวเอาน้ำให้
ครับตอนนี้นะครับข้าวน้ำนะครับบริการพี่น้องในชุมชนบ้านนี้ชุมชนตะลึงตลาดเหลืองนะครับใกล้เคียง
หยิบน้ำเลยค่ะ
พี่น้อง ยืนตามกลวยนะครับหลับแล้วพี่น้องกลับได้เลยนะครับ
น้ำเลยค่ะ
เอามาแล้วไหม เอาเลยครับเอาเลยครับ กินไหมเลย
เอามาแล้ว ระวังรถนะคะ
แจกมานะ คนเดียวเดียวไม่พอเกาเลยค่ะเอาสบายเลยนะครับเอาเลยครับ
หยิบน้ำเลยลูก
น้องเวลายาหานะครับวันนี้ครับท่านรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยนะครับท่านนิพนธ์บุญญามณีและก็น้องสรรเพชญ บุญญามณีนะครับ มาบริการข้าวกับน้ำให้กับพี่น้องชุมชนไทยชุมชนใกล้เคียงนะครับ พี่น้องเลขยืนตามกลวยนะครับแล้วก็วัด ภูมินะครับ ล้างมือนะครับ นะครับ
เอาหอมเอาน้ เอาพาน้องทำข้าวนุ่นดีๆนะ
เดี๋ยวเราแกทิ้งเลยไหม
มาหยิบน้ำเลยค่ะหยิบน้ำ หยิบน้ำเลยหยิบไปเลยค่ะ
ให้เขาหยิบได้ครับหลอดการสัมผัสสักนิดก็ได้ครับ ได้หลอดการสัมผัสได้ไหมครับ
น้ำเลยค่ะน้
อยู่ไหน
มาบริการข้าวกับพี่น้องชุมชนนะครับ
อยู่กันห้าคนเหรอ
จอดได้เลยครับ
เอาสัก 3 กล่องก่อนได้ไหม
ข้าวนะครับต่อแถว ขัดของนะครับ
นะให้คนอื่นได้ก่อนนะคะ
รับข้าวรับน้ำเลยครับวันนี้น้องสรรเพชญบุญญามณี
คนอื่นไปก่อนนะ น้ำมารับน้ำรับน้ำ
นะครับ มาบริการ
รับน้ำค่ะ
ได้เลยครับ รับข้าวรับน้ำครับน้องสรรเพชญบุญญามณี
มาเลยค่ะมาเลย
นะครับมาบริการข้าวกับพี่น้องชุมชนนะครับบ้านชุมชนใกล้เคียงนะครับ
กี่กล่องนี่ เอาหยิบที่ไหน เออโหนะเอาน้ำ
คนละกองนะครับน้ำขวดนึงนะครับ
มาเลยครับ
รับแล้วพี่น้องกลับบ้านได้เลยนะครับ
กล่องเดียวพอไหม
เลยครับต่อแถวนะครับต่อแถวเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวรถจะไปบ้านอันตรายนะครับ พี่น้องยอดรถนะครับแล้วก็ต่อแถวครับเว้นระยะห่าง1 เมตรนะครับอสมที่ชุมชนก็ยืนควบคุมนะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือนะครับแล้วก็รับข้าวน้องสรรเพชญนะครับน้องสรรเพชญมายืนใกล้ๆ ครับสวัสดีใจงามนะครับวันนี้ทาน รัฐมนตรีช่วยนะครับท่านนิพนธ์บุญญามณี ข้าวนะแจกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องเว้นระยะห่างด้วยนะครับ เว้นระยะห่างครับตามกฎนะครับ ถึงที่เหลือพี่น้องนั่งในชุมชนนะครับอย่าออกมา ให้พี่สมจิตขัดกรองนะครับขัดกรองเสร็จพี่น้องรับข้าวเอาน้องสรรเพชญ นะครับ ครับ พี่น้องรับแนวข้าวในเลยครับข้าวในนะครับ นิพนธ์บุญญามณีนะครับกับน้องสรรเพชญบุญญามณีนะครับ ทานแนวนามแล้วก็ปลอดภัยนะครับ พี่น้องยืนตามกลวยเลยครับห่าง1 เมตร1 เมตรนะครับ แล้วก็ขัดกรองเสร็จพี่น้องรับวัดอุณหภูมิก่อนนะครับพี่ต้องกินวัดอุณหภูมิชิดมือ ต้องกรองครับ ครับผม น้องเสร็จแล้วนะครับหยิบน้ำเสร็จแล้วกลับไปเลยนะครับ ถึงพี่น้องที่เหลือจากไว้นั่งอยู่ในซอยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยและก็พยายามใส่แมสนะครับใส่แมสนะครับ วัดอุณหภูมิแล้วก็ ครับผม น้ำหยิบเองนะครับน้ำหยิบเองเลยครับน้ำหยิบหนึ่งขวด